มึงกินอย่างนี้สิมึงถึงไม่โตนี่
ผัดอะไรซะสิเฮ้ยจอย
ผัดจืด
เอาผัดจืดๆแต่ลืมใส่หมู
ลืมใส่หมู
ยกลงแล้วลืม
ขี้เมาขี้เมานึกได้
โอ้โห กู
อืม
แล้วก็นั่งอยู่กัน4 คน 5 คนแล้วไม่มีใครทักสักคน
อืม
นี่รอกะรอให้เขาวางไง
เล่นกูได้
คือสิ้นสุดแล้วไงถ้าวางปุ๊บคือสิ้นสุดแล้ว
นี่แหละเขาบอกว่าคนเราจะมีวันพลาด
โดนเหยียบเลยไงจ้อย
โดนเหยียบเลย ทีหลังมันต้องห่อหมูมาแล้วนะ
เดี๋ยวกูผัดจืดๆเอง
ผัดจืด
ผัดกะหล่ำปีก็ผัดกะหล่ำปีจริง
ว่าแล้ว
เช้าวันที่2ของการลาดตระเวนนะครับ เช้านี้เราก็จะกินข้าวละ เมื่อคืนฝนตกหนัก
ได้สิ
แต่เตรียมพร้อมครับ กินข้าวแล้วก็พร้อมออกเดินทางต่อ
กำลังรุกครับ
นี่ครับเมื่อคืนเปียกหมดครับฝนตก คิดว่าจะตกอีกเมื่อคืน อ๋อกินข้าวก่อน วันนี้จะออกแล้วครับกลับบ้าน จบภารกิจของ สองคืน3 วัน ของพวกเรานะครับ
บะควงแล้วนะ
น้ำพริกพ่อจ้อย
กูเก่งกูกันได้จอยเอ้ย
วางดี ไม่กินก็บอก พูดกันดีก็ได้นะจ้อย
ใจเย็นไอ้ใจเย็น ใจเย็นไอ้ใจเย็น
เอาใส่ไว้ใน
เพื่อจอย
อยู่บ่ วางนี่แหละ กินไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเหลือเดี๋ยวก็
ใส่เนี่ยใส่ถุงไป
น้ำพริกพ่อจ้อย <coughs> อ่ะคุณลองอ่ะ <coughs> อันคืออาเบอร์นี่ พวกกูออก
กินข้าว <coughs> กินข้าวแล้วก็ไม่มีพริกนี่
จบข้าวแล้วนะ
มันกินข้าวมันไม่อร่อยนะ มันมีไงมัน
ตัดขึ้นเขาครับ ขึ้นสันเขา หาช่องทางจะตัดลงนะครับ นี่ก็ต้องหาเส้นทางก่อน เพื่อตัดหาช่อง เพื่อจะลงด้านล่างให้ได้ครับ เราก็จะดันขึ้นยอดนั้นนะ
ไหนสิบอกกระทิงไม่ขึ้นเขา
เส ไม่บอกกระทิงไม่ขึ้นเขา เอารถครับ ลกว่ะ มากเลยครับ หน่วยด้วยจ้อยแต่รู้แล้ว นี่ตามรอยกระทิงครับ กระทิงทั้งนั้นเลย กระทิงเยอะครับ
ทางไหนเนี่ยนะ
นั่นแหละ ข้างหน้านะจ๊ะ ลกครับมันหาทาง ไม่เจอเลยตอนนี้ ก็คำหาทางกันไปก่อนครับ
ต้องบิดขวาอย่าบอกนะ
นี่ จัดเลย
บิดขวา
บิดขวา
หาช่องครับ ก็เป็นป่าไผ่นะครับ ปีที่แล้วบริเวณนี้ รกแล้วไฟ ไหม้หนักเลยนะครับตรงนี้ สังเกตได้เห็นมี ดำๆนี่นะ อันนี้มุดกันอย่างเดียวครับ หาช่องกันอยู่ ช่องทางออกครับ ยังหาไม่เจอครับ หมดไม่พอลกอีก โอ้ย แต่ว่า รอจอยเปิดช่องทางก่อนนะครับ เพราะตอนนี้รก เอามีดฟันเจาะทางไปเรื่อยครับ ก็ได้ยินเสียง มันจะเป็นคนหาเห็ดอยู่นะข้างหน้า ทางคนลกครับ หาช่อง ออก ให้ได้ครับ เสียงคนอยู่ข้างหน้าเสียง
ก็ตรงตรงนั่น
เสียงคนมาเห็ดนะครับ เสียงของคนไป อ๋อเด็กเองไม่เป็นไร รกมากเลยครับตอนนี้ เริ่มโล่งแล้ว ดีว่ามีคนมาเห็ดนะครับเปิดช่องไว้มีทางเดินเนาะ อย่างนั้นโอ้โหต้องขวดต้องฟันกัน กว่าจะออกได้ก็โอ้โหนู่นนานเลยใช้เวลานาน แต่ขนาดหวดฟันไว้แล้วก็ยังรกนะ ช่องทางที่พวกผม มาลาดตระเวนกันนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะเตียนหน่อยไฟไหม้ หน้าฝนมีอะไรก็จะรกประมาณนี้ครับ ต้องมุดกันแหลกลานครับ
ปัง
อะไรแก
นี่เป็นอะไรนะ
นี่กินข้าวตรงนั้นพอดี
โล่ง น่าจะโล่งแล้ว โอ้โหเกือบ หลกจริงๆครับ เดี๋ยวทางออกละ น่าจะโล่งแล้วมั้ง โอ้โห นู่นภูเขา ล้อมรอบ โอ้ เอาละ
ไม่ทางถึงนู้น
โอ้มันเฉาะตัดขึ้นเลยนี่ว่ะ
ตามที่สั่งก็ไม่
มันเฉาะตัดขึ้นตรงนี้เลย
ตามมาก
โอ้ยคนลกว่ะ
ทางนี้
ดีแล้วเราตามมันมาเนี่ย ไม่งั้นต้องโอ้โห
จอยจับยับ
โอ้โห ดีแล้ว
เละเลย
ครับแต่เราจะพักกันตรงนี้นะครับ โอ้มันทำที่นอนเลยแบบว่าเนี่ย ที่นอนมาเลยเนี่ย โอ้โห ยังดี
นั่นเปล่า
ไม่แน่ว่ะ
คนเมื่อคืนเปล่า
อีก2 คน 3 คนนั่นหรอ นี่พวกมาเห็ด ทำที่นอนกันเลย เราก็จะพักกันตรงนี้ครับ
ใช่
ถึงนี้ก็ สบายแล้ว
ครับ ลงเตียนมาแล้ว
ไปด้วยเข้าไปวะ
โอ้โหเราก็ดอย
โอ้
คิดได้มั้ย
โอ้ พักเที่ยงกันตรงนี้นะครับ ก่อนออกเดินทาง
ไอ้คนเมื่อกี้ ไม่น่าใช่น่าจะมาใหม่
ครับแล้วก็หลังจากเราออกมาได้พักใหญ่แล้วก็เจอทางออกแล้วก็ พักกันตรงนี้แหละ พักตรงที่คนมาเห็นนี่นะครับ ขยะก็เผาเรียบร้อยครับมีถุงมีอะไรอยู่ ก็เที่ยงนะครับเดี๋ยวก็กินข้าวอะไรเสร็จก็
มันเดินตามมันมาบิด
เดินทางกลับ
มาบิดซ้ายไกลมันมาลงทางตีน เขา ใหญ่
ไปนะ หมดก็ทุ่มเอาข้าวเลยต้องไปกลับ หรือไปให้แมว
เดี๋ยวจะ ที่ติดทางให้ คุยได้ตรงนี้สัญญาณพอคุยได้ นั่นอยู่ ไหน เอ๊ะโอเค ไม่หักนะ ไม่หักป่ะพร้อมออกเดินทางครับสำหรับบ่ายนี้นะครับ
ไม่ได้กินเกลือแร่แต่ หมอบอก
พักเที่ยงพักผ่อนอะไรเรียบร้อยก็ออกเดินทางกลับเส้นนี้ครับ
หมดยัง
เดินทางกลับบ้านนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้ กับพวกเราครับ5ชีวิต5นายด้วยกันนะครับ
เตาง่อย
ปลาทู
ใส่ถังหมดของ
ครับตอนนี้ก็เจอเส้นทางโลกแล้ว
มาเห็นคอนเทนต์นะ
ว่าจะหนี ทางโลกได้แล้วมาเจอทางโลกแล้ว นี่ครับต้องกวดกันเหมือนเดิม เปิดช่องใหม่แล้ว รกมากมาย
มันมุดมาหรือไงวะไอ้เหี้ย
เออ ช่องไม่มีเลย ยุงก็เยอะ
เก่งมาก
เจอช่องไหมจ้อย เจอทางเหรอ
มีทางอยู่ข้างหน้านี่
อืม
มันก็เป็นเนี่ยรอยหวดเนี่ยแบบนั้น
อืม โอ้ ช่องก่อนครับตอนนี้ มันรกอะนะ
ก็เกี่ยวอะไรนี่ กาแฟอ้าวเพราะออกกำลัง
โอ้ รกจัดครับ เป็นไผ่ ขุยนะ ไผ่ลวก ที่ขึ้นมาใหม่เล็กๆ อ๋อ โอ้มาชนทาง น่าจะที่นั่นละมั้งที่มันฉ่อขึ้นมา โอ้นี่ครับ มาเจอทางจนได้ โอ้ ลงครับ นี่โหกว่าจะออกได้ หมวกไอ้พวกหล่น โอ้โหล็อกจัดเลย โอ้ ล็อกมากเลย
วันต้อง
นี่ครับเดินทางอีกยาวไกลครับ ยังล็อกเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยเละ ลกจัดครับ โอ้ โอ้ถึงหลังมา ล็อกครับ ล็อกจริงๆ โอ้ย ลงหน่อยละ
บัวสีเขาก็
ครับออกเดินทางต่อครับ
จะถ่ายพอถ่ายรูปข้างหน้ามันถ่ายรูปไปเจอแต่ข้างหลัง
งูเขียว
ปักจิ้งจก
ท่าเดินแฮะก้าวขา
ไป เลยพี่ถ่ายวิดีโอหน่อย
เอาข้ามมา อันหนึ่งรู้สึกว่าหนึ่งผู้มวยป่ะ
ครับก็หลังจากเรา ลงมาจากเขาแล้วตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่จะให้รถมารับแล้วนะครับที่สำนักสงฆ์นะครับ จุด รอรับ เราใช้รถมารับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับและให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับเดือนหน้าครับมีภารกิจอีก4 คืน 5 วันนะครับช่วงต้นเดือนนะครับ ฝากเพื่อนติดตามและให้กำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ